สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพาน้องบราวนี่นะคะ มาโกนขนนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะทำไมเราถึงโกนขนนะคะ น้องบราวนี่เริ่มผลัดขนแล้วค่ะ น้องจะเข้าเอ่อสี่เดือนแล้วค่ะ น้องจะครบสี่เดือน ขนน้องเริ่มร่วงนะคะ ตามพื้นเริ่มเยอะ คุณแม่เลยตัดสินใจโกนให้น้องดีกว่าค่ะ คือจะโกนหมดเลยนะคะ เป็นครั้งแรกของน้อง เราไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะนิ่งแค่ไหนนะคะ และบวกกับที่น้องที่เป็นแพ้ไก่ด้วยค่ะ คุณแม่จะได้ทำการรักษาไปทีเดียวเลยนะคะ แต่หยุดไก่ให้น้องแล้วค่ะ น้องดีขึ้นแล้วแหละ แต่เรื่องการโกนขนเนี่ยเราต้องการโกนขนให้น้อง เพราะว่าน้องขนร่วงค่ะนะคะ เราจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหาเรื่องขนฝอยร่วงนะคะ เนี่ยค่ะคุณแม่เตรียมไว้นะคะ ของน้องหมาโดยตรงเลยนะคะคลิปตัวนี้คือซื้อใน pet shop ก็มีนะคะ หรือใน Lazada Shopee มีหมดนะคะ นะคะเราทำการโกนขนให้น้องนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ เราก็ไม่รู้นะว่าน้องจะยอมไหมนะคะ โอเคลูกโอเคโอเคกลัวไหมลูกไม่กลัวนะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะลูกโอเค โกนขนให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องแบบขนร่วงค่ะร่วงเยอะเลยนะคะ นี่เลยนะคะค่อยๆโกนให้น้องค่ะย้อนขึ้นค่ะ เป็นครั้งแรกของน้องด้วยค่ะ อาจจะกลัวเสียงนิดนึง นะคะ โอเค ค่อยๆลงนะ อืม เห็นไหมไม่นิ่งใช่ไหมลูกตูดแหว่งแล้วนะลูก บราวนี่ อันนี้เฉยลูกเฉยบราวนี่กันเห็นไหมน้องไม่นิ่งนะคะน้องไม่นิ่งค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงบราวนี่นั่งก่อนบราวนี่นั่งก่อนอ่ะพี่จะเอาไข่ให้ใบนึงบราวนี่กินใบนึงใช่ไหม มีคนหลอกล่อนะเอาดีๆลูกเอาดีๆครับนี่ค่ะ ก็น้องเป็นแผลนะคะ แพ้ไก่ค่ะ เนี่ยนะคะโอเค จะได้ทายารักษาได้แบบดีขึ้นด้วยค่ะและที่สำคัญ น้องขนร่วงค่ะร่วงเยอะเลย เป็นธรรมชาติของเขาหน้าถ่ายขนค่ะ คือการโกนขนนี่คือเวลาขนใหม่ขึ้นมามันจะหนานะคะมันจะสวยนิ่มสลวยค่ะเหมือนเด็กค่ะที่เราต้องโกนผมไฟนะคะคุณแม่เคยมีประสบการณ์ในการโกนขน น้องหมามาก่อนค่ะเมื่อก่อนก็คือประมาณนี้ค่ะเวลาน้องถ่ายขน เราก็จะเริ่มโกนให้น้องเลยจะดีกว่า ขนใหม่น้องขึ้นมาสวยค่ะ เราจะเห็นไหมที่น้องเป็นเนี่ยแต่น้องดีขึ้นนะคะพอเราหยุด หยุดให้น้องกินไก่แล้วนะคะก็คือดีขึ้นเลยค่ะแห้งแล้วค่ะ แค่นั้นเองแต่คุณแม่ตั้งใจอยากโกนให้น้องนะคะ อ่ะลองดู อันนี้ไม่นิ่งเลยลูก อันนี้ไม่นิ่งเลย ครั้งแรกของน้องเลยนะลูกตอนนี้นิ่งๆกันนิ่งๆกันนะ ตอนนี้หนูนิ่งกัน แบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่เข้าผิวหนังน้องนะคะต้องเป็นแบตเตอรี่นะคะ แต่ถ้าเป็นกรรไกรเนี่ยเราจะกลัวแบบว่าจะโดนหนังน้องนะคะแต่เงี้ยยังไงก็ไม่โดนนะคะ คุณแม่เอาเบอร์ที่สั้นสุดเลยนะคะเพราะว่าตั้งใจโกนให้น้องค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงบราวนี่นิ่งลูกบราวนี่นิ่งเห็นไหมคะ ก็จะอย่างเงี้ยค่ะ เวลาน้องขนขึ้นมาใหม่เนี่ยขนจะสวยนะคะ อ่ะบราวนี่นิ่งกันหรอนิ่งกันนะ ครั้งแรกของน้องค่ะไม่นิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไก่เนี่ยไม่หรอกน้องไก่เนี่ยลูก อืม พยายามโกนย้อนศรขึ้นค่ะจะไปได้ง่ายขึ้นนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะทำแบบนี้รีบร้อนไม่ได้เลยนะคะ ค่อยๆให้น้องค่ะน้องก็จะสบายตัว เราเองก็จะได้ไม่ต้องระวังเรื่องขนนะคะร่วงเต็มห้องเลยนะคะ ขนออกสบายกว่าค่ะเพราะว่าขนร่วงเยอะมาก ถ่ายขนค่ะ นะเริ่มนิ่งแล้วไหมลูกนิ่งนะ โอ้โห พี่เขาน่ารัก พี่เขาเอาของมาหลอกล่อลูก กินค่ะในขณะที่โกนขนนะคะ ก็จะง่ายขึ้นค่ะพี่แต่น่ารักจังเลย พี่แต่เอาไข่ต้มมาให้น้องเหรอลูก น้องรู้ตัวไหมเนี่ยกำลังโกนก้นอยู่ลูก ให้หนูกินใช่ไหมลูก โอ เคสวยเลย หนูก็จะกลายเป็นชิวาว่าใช่ไหมลูกคนนี้ <laughs> ขนสั้น อ่าเห็นไหมสวยเลยไหมคะ เด็มให้น้องค่ะ แม่เก็บรายละเอียดนี่ถือว่าน้องนิ่งในระดับหนึ่งเลยนะคะอย่างเงี้ย เกินคาดค่ะ เพราะส่วนมากน้องหมาเขาจะกลัวแบตเตอรี่นะคะ ตกใจเสียงดังอะไรพวกนี้ค่ะแต่ตัวเนี้ยเสียงไม่ค่อยดังมากถือว่าโอเคค่ะ น้องยอมอ่ะกินลูกไปกินไข่ต้มไปกินไข่ต้มนะไปกินไข่ต้มไป แม่คนขนให้ลูก อืม เก่งมากเลย ทีละครึ่งท่อนก่อนนะ อืม ต้องใจเย็นๆนะคะเนี่ยค่ะ โอเคเลย โกนเสร็จแล้วเราก็จับน้องอาบน้ำนะคะอาจจะลงน้ำยานิดนึงค่ะ จะได้สมานแผลไปเลยเห็นไหมคะปิดก่อน เครื่องก่อนค่ะ เนี่ยค่ะโอ้โหเห็นไหมคะน้องแพ้ไก่ค่ะ รู้เลยหายลูก แม่หยุดไก่ให้หนูแล้วนะลูกนะ หางเอาไว้ไหมลูกหาง <laughs> พี่จ่ายเอาพัดลมกดให้หนูคนเดียวกับพี่อยู่เลยลูกปะเพราะว่าเป่าขนน้องลูกปะ กดเวลานิ่งอยู่กับหนูนะหันให้หนูกับพี่อยู่พอลูกปะ เพราะว่าเป่าขนน้องฟุ้งลูก เอาทรงไหนดีลูก <laughs> เลือกทรงไม่ได้ค่ะต้อง เอาออกหมดครับโอ้โหโกนเลยนะครับ นะคะนะคะขนแรกของน้องค่ะ โอเคโอเคจักรจีใช่ไหมลูก อืมเห็นไหม น้องแพ้ผิวน้องแพ้ไก่ค่ะ เยอะเลยค่ะทั้งตัวเลยเห็นไหมเวลาคุณแม่หยุดไหมแผลจะแห้งเห็นไหมคะ เมื่อก่อนมันจะแดงกว่านี้ค่ะพอหยุดมาได้สองวันแล้วพอเรารู้ว่าน้องแพ้ไก่นะคะ เราก็ให้น้องหยุดก่อนนะคะสำหรับน้องหมาถ้าเขาไม่มี ผลอะไรมากมายก็หยุดไก่ก็จบแล้วค่ะแต่ว่าถ้าบางตัวแพ้หนักมากเนี่ยต้องพาไปเจอหมอนะคะแต่น้องสังเกตอาการน้องโอเคค่ะ ก็จะเห็นไหมคะแผลแห้งหมดเลยอ่ะตอนนี้เริ่มไม่นิ่งแล้วลูก พอไม่มีของกินแล้วไม่นิ่งแล้วน้องนะ อืมแป๊บนึงลูก เย็นนะเสร็จแล้วลูก อืม จะตัดให้หนูสวยๆเลยสบายตัวเลยลูก อืมอืม <laughs> บราวนี่หนูไม่นิ่งเลยลูก อืมบราวนี่ไม่นิ่งเลยอ่ะ อืมเออเล่นกับน้องหน่อยต้องมีของเล่นให้น้องป่ะลูก พี่ใจหาของเล่นมาให้น้องหน่อยลูก ใจ หาหาใจมีของเล่นมาให้น้องหน่อยไหมลูกเดี๋ยวให้น้องกินขนนะลูกเดี๋ยว ดูหน่อยลูก หาของเล่นให้น้องหน่อยลูกอือฮึ แบบนี้นิดนึงค่ะ คือมันต้องดึงเวลาเราย้อนใช่ไหมมันเป็นค่ะ จะดีมากเลยต้องดึงค่ะไม่ต้องดึง ไม่ต้องกลัวเข้าผิวน้องนะคะไม่เข้าค่ะ แบตเตอรี่ยังไงก็ไม่กินผิวหนังน้องนะคะ โอเคบราวนี่เป็นทั้งตัวเลยเห็นไหมลูกบราวนี่เป็นเยอะมากค่ะ แต่น้องเห็นไหมคะน้องแห้งไหมเห็นไหมที่คุณแม่หยุดมาได้สองวัน ไม่มีแผลไม่มีอะไรแค่เป็นสะเก็ดเนี่ยคือแห้งแล้วค่ะ คือหยุดไก่ก็จบแล้วค่ะแค่นั้นเองค่ะ น้องแพ้เยอะมากบวกกับน้องถ่ายขนด้วย เอกจัดการให้หนูเลยน้องนะ หาของเล่นกับน้องหน่อย ต้องย้อนสอนอย่างเดียวเลยนะคะ เราต้องใจเย็นๆเนี่ยค่ะอย่างนี้ค่ะ ต้องหาอะไรมาหลอกล่อน้องเลยล่ะค่ะ งั้นโอเคทางนี้เลยอ่ะทางนี้อ่ะ ถนัดซ้ายนะลูก โอเคเลย อืม นี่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 ลูก นี่ให้หน่อย นี่ให้หน่อยครับคนเก่ง นี่นะหนูไม่กินแล้วใช่ไหมลูกแสดงน้องอิ่มเลย เพราะน้องเพิ่งกินข้าวไปไงเมื่อเช้าเนี้ย นี่เลยน้องบราวนี่จะสี่เดือนแล้วนะคะ น้องเป็นสีครีมค่ะนะคะ น้องเป็นสีครีมแล้วลูก อ่าเนี่ยสรุปแล้วหนูตามตัวอ่ะเอาไปข้างในไม่กินขนตัวเองให้ลูก อ่าเดี๋ยวคุณแม่เคลียร์ขนก่อนเดี๋ยวน้องกินนะคะ พี่จ๋าย อ๋อได้ลูกได้ได้เอาให้น้อง โอเคเคลียร์ขนแป๊บนึงค่ะ ขนแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเลียกินขนครับ โอ้โหเกลี้ยงในระดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมโอเคอยู่นะคะ อาบน้ำก็เดี๋ยวยิ่งยิ่งหายเร็วขึ้นเลยค่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณแม่อาบน้ำให้นะคะ โกนย้อนแบบนี้เลยค่ะต้องใจเย็นๆนะคะถ้าน้องให้ความร่วมมือล่ะประมาณสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ อือฮึ นี่แบบนี้ สบายตัวแบบ น้องผิวย่นจะทำไม่ได้ <laughs> ต้องผิวต้องดึงให้ผิวน้องตึงๆค่ะแล้วก็ย้อนสอนขึ้น ก็จะตัดได้เรียบนะคะดูเท่ากันด้วยค่ะ อืมอืมเสร็จเสร็จอ่ะนั่นนี่ อืม อืมพอแล้วพอแล้วหนูถือว่าหนูน่ารักมากเลยนะลูกบานี่ หนูให้ความร่วมมือดีมากเลยลูกอืมคนเก่ง ทำเสร็จเดี๋ยวแม่ให้กินขนมโอเค จะให้กินขนมชิ้นใหญ่ๆเลยโอเค เก็บกันเก็บกันเห็นไหมลูกเห็นไหมคะ โอ้โหเห็นไหมทั้งตัวสรุปคือน้องแพ้ไก่ทั้งตัวเลยค่ะนี่ค่ะ แต่คือหายแล้วค่ะแห้งแล้วค่ะแต่น้องก็ดีขึ้นค่ะ อ่ะอันนี้ยิ่งโกนขนยิ่งจะดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ไหนด้าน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 หน้าหน่อยเดี๋ยวอ่ะ อ่ะเจอหน้าพี่อยู่เขาหน่อยโอ้โหน้องเป็นเยอะมาเลย เยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะแต่หายแล้วเราแห้งอย่างเดียวค่ะ โอเคละ นี่นี่ อืม อะไรอะไรอะไรบ้านี่ เดี๋ยวจะเหลือหัวให้หนูเป็นสิงโตเลยนะลูก โอ้โอ้โอ้ what happened โอเคโอเค อันนี้นี่ลูก อันนี้หนูไม่นิ่งเลยเหรออืมใช้ยากนิดนึงค่ะตรงนี้ ตรงข้อต่อตรงย่นย่นของน้องก็จะตัดยากนะคะ เพราะว่ามันต้องดึงให้ตึงค่ะ โอเคน้องก็จะรำคาญแล้วน้องแค่สี่เดือนเองเห็นไหมลูก หนูก็รำคาญใช่ไหมลูกอืมอืมแค่นั้นแค่นั้น แค่นั้นแค่แล้วเสร็จแล้วนะ คนเก่งลูก อืมอืมอืม อืมอืมอืมตัดขนให้หน่อยลูก ไหนไปทางไหนแล้วอ่ะหมุนห้ารอบแล้วลูก เสร็จไหมลูกวันนี้ เสร็จไหม อ่ะหนูตีพุงเยอะตีพุงตีพุงให้มาม่าหน่อยอ่ะตีพุงตีพุงตีพี่เดี๋ยวจับตัวนี้ให้มาม่าหน่อยอ่ะตีพุงตีพุงนะตีพุงตีพุง พี่จ๋าจับน้องช่วยมาม่าหน่อยลูกเล่นกับน้องหน่อยลูก อืมชอบมีคนเล่น ชอบมีคนเล่นนิดนึง เขาก็เหมือนเด็กนะคะ เล่นกับเขาค่ะ จักรจี จักรจี หัวนมเอาไว้ไหมเนี่ยหัวนมเนี่ยฮะ หัวนมเอาไว้ไหมลูกอืม อืมโอเค ได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วเล่นกับหนูหน่อย ตรงรอยย่นในนี้มากเลยเลยปิดเครื่องพักเครื่องกันหรอ เห็นไหมคะทั้งตัวเลยหนูเป็นโรคอะไรเนี่ยลูก เอ๊ะหนูเป็นโรคอะไรเดี๋ยวไม่เอาขนออกนี่ไม่รู้ว่าหนูเป็นเยอะขนาดนี้ได้หรออืมแพ้ไก่เยอะมากเลยเด็ก อืม น้องแห้งแล้วลูก รอหายเห็นไหมสมานแผลให้ อืมสบายตัวแล้วสบายนี่อืม แล้วนี่อันนี้ไม่เชื่อตรงนี้จะยากนิดนึงเนี่ยหนูไม่ยอมเลยทำไงดีลูกอืม ตอนนี้ ตอนนี้ครับหม่ำ ใต้ท้องนิดนึง อืม นี่นี่หน่อยนี่หน่อยนี่นะ อืม นี่นี่ โอ้ my god ชิคกระบึ้มเหรอลูก หมาเห่าเลย เปิดชิคกระบึ้มทีหมาเห่าเลย ได้ อ่ะได้แล้วลูกได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อือหือนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะรอแป๊บนึงค่ะเก็บรายละเอียดนะ อืม เดี๋ยวค่อยไปลูก เพราะว่า เดี๋ยวน้องเห่า โอเคโอเคอ่ะนิ่งๆกันตอนนี้หนูไม่นิ่งเลยนะลูกอืม อืมหนูไม่นิ่งเลยนะลูกทำไงดีนะเนี่ยนิดเดียวเนี่ยตรงขาตรงนี้นึงนะนะลูก โอเคนิดนึงใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว พี่จ๋าต้องจับเล่นกับน้องนิดนึงได้ไหมลูกจับหัวน้องเล่นนะลูก อ่ะเกียรจับหัวน้องไว้นะ มันจะได้เสร็จไหมลูกจับหัวน้องไปอย่างนี้เลยลูกเออ เสร็จแป๊บเดียวแป๊บเดียว เออจับหัวน้องไว้ลูกหัวน้อง ต้องเปลี่ยนบังคับนิดนึง อืม อืมอืมหนูดิ้นเยอะเนี่ย โดนนะลูกอืมมานี่ อืม อืม อ่ะเอาเสร็จแล้วได้แล้วได้แล้ว พี่จ๋าจับให้มันหน่อยลูก พี่จ๋าให้มันหน่อยเออจับหัวน้องออก ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเป็นหัวสิงโตกับถุงเท้าไหมลูกเป็นใส่กางเกงเลย มาดีไซน์ทรงให้หนูอยู่ลูกเดี๋ยวให้ อืม อ่าอ่าไม่นิ่งเลยไม่นิ่งเลย ดิ้นนิ่ง นิ่ง ดาวนี่ดาวนี่อันนี้ ดาวนี่อ่ะเป็น เป็นนึงเป็นนึงบราวนี่ไม่น่ารักเลยลูกมานี่ ดูอะไรย่นๆเนี่ยลูก ไหวไหมเนี่ย จะเจ็บไหมเนี่ยลูกมานี่ลูกโอเคโอเคโอเคอันนี้ อันนี้นี่อย่างนี้เห็นไหม โอเคไม่ฝืนไม่ฝืน ให้น้องพักผ่อนกันโอเค นะกันนะกันนะโอ้โหตัวอะไรเนี่ยลูกตัวเอเลี่ยนเลยเนี่ยลูก หนูคือตัวเอเลี่ยนเลยเนี่ยลูก ไม่กินขนตัวเองนะลูก มานี่กันมานี่กัน ไม่กินขนตัวเองนะ แต่ขอถุงเปล่าหน่อยลูกใส่ขนน้องหน่อย ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยอ่ะขอถุงเปล่าให้ไหมเอาบอกงั้นนะเดี๋ยวขนปิวลูก ขนกิ่ง อึ๊บเดี๋ยวปิวครับ อันนี้มันยังไม่ไม่เสร็จนะไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะ ว้าย อ้วนตุ๊บเลยเหรอลูก มันคืออะไรเนี่ยลูก หนูสบายตัวหนูเป็นอะไรหนูกลายเป็นชิวาว่าหรือเปล่าลูก <laughs> หนูเป็นชิวาว่าหรือเปล่าลูกใช่บราวนี่เหรอเนี่ย ใช่เหรอ น้องนี่เหรอเนี่ยมา หาช่วยลูก อ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนิดนึง เนี่ยให้มันเป็นทรงนิดนึงหรอให้มันเป็นทรงนิดนึงอ่ะเหลือถุงเท้าไว้ให้หนูก็ได้แต่ว่าให้มันเป็นทรงหน่อยลูก ทำยังไงดีล่ะลูกบราวนี่ตกตกตก นี่ตกนะอืม นั่นหนึ่งจะ บราวนี่บราวนี่ลูก มันดิ้นมากเลยบราวนี่นิ่งก่อนบราวนี่คอยบราวนี่ลูก โอเค อ่ะเดี๋ยวพุงดิเดี๋ยวพุงดิบราวนี่บราวนี่นิ่ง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 แต่จับขาน้องให้หน่อย นี่ลูกนี่ บราวนี่นิ่งก่อนคนเก่งคนเก่งบราวนี่ <laughs> บราวนี่ลูกบราวนี่ครับบราวนี่ อืม น้องไม่ยอม แป๊บนึงบราวนี่หนูหนูบน เอช ไอ วี เลยลูก มาเพิ่งรู้ว่าน้องเป็นเยอะขนาดนี้พอโกนขนออกอะเห็นไหมลูก แต่น้องหายแล้วลูกมันแห้งหมดแล้วไม่รู้แค่รอเวลาให้นั่นเองหรอกแต่น้องก็สวยแล้วน้ำอืมไหนลูกอือนะ ขอบคุณ เกลี้ยงเลยเก็บรายละเอียดได้นึงค่ะ ทำยังไงใต้ท้องหนูไม่ยอมมาม่าเนี่ยฮะ ไปเกลี้ยงไหมลูก บราวนี่ครับ นิดเดียวหรอนิดเดียว นิดเดียวบราวนี่บราวนี่ลูกบราวนี่บราวนี่นิดเดียวนิดเดียวมานี่มานี่ไม่ได้หรอกไม่ได้น้องไม่ยอมหรอกจะเปิดน้องไม่ได้หรอกมาด้วยมาด้วยมาด้วย ไปนิดเดียวเองนะลูก นิดเดียวเองยอมหน่อยยอมหน่อยยอมนะบราวนี่ไม่น่ารักเลย โอเคจบคลิปกันหมดเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัดน้องเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้แค่นี้ค่ะ จะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ เพราะว่าน้องไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะคะ น้องยังเล็กด้วยค่ะ ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่มีเวลาค่อยๆทำให้น้องนะคะ ตอนนี้ตัดผมมาแล้วนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเอเลี่ยนเลยใช่ไหมลูก ฝากติดตามบราวนี่ด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บราวนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ในคลิปนี้นะคะ คุณแม่ไม่ทำการตัดต่อเลยนะคะ อยากให้พี่ๆเห็นค่ะว่าการตัดขนน้องเป็นแบบไหนนะคะ ตามคลิปเลยนะคะ วุ่นวายตามนี้เลยนะคะ อี พี นี้น้องบราวนี่มีแค่นี้แล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย